สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องหมงไปสู่หูสู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมาหอยเดื่อครับพี่น้องมื้อนี้หอยเดื่อ หอยเดื่อหอยจากป่านะครับหอยเดื่อหรือว่าบางหม่องเพิ่นเอิ้นว่าหอยเลื่อยนะครับประมาณยี่สิบตัวกับน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง มาใส่เป็นถ้วยบักใหญ่เลยผักกับผักแกล้มเฮามีผักกรอบครับพี่น้องผักกรอบเนี่ยมะระใหญ่นะครับมะระใหญ่บักแตงผักโหระพาบักถั่วนะครับไอ้ผักชีเอ้า มาบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องโอ้ยน้ำจิ้มเป็นตอนซ้อนเด้อพี่น้องเด้อพู้นนะ เป็นตาจวดคักมาเด้อพี่น้องเด้อสู่หม่องสู่บ่อน มามามาแบบต้มครับบ่แม่นแบบจี่ บ่แม่นจี่หอยโอ้ยเบิ่งเด้อทั้งอันนี้มันสิกินได้บ่ ย้านว่าเพิ่นแหยะ โอ้ยแหยะจักหน่อยพี่น้อง อืม เต็มๆเลยดิน เอาแต่หัวมันแหละ อืม อืม มันสิแหยะช่วงนี้พี่น้อง เอา แหยะก็เอาออก แหยะมันมันมันเป็นอันมีขี้ดินจักหน่อย อืม หอยอันนั้นนะหอยปังหอยนาคือบ่ออกแนวนี้นะ อืม ส่วนดำๆมันเนี่ย อืมหอมหัวสิงไคพี่น้องหัวสิงไคใส่นำ อื้อหือ อืม มีลมโชยมานำล่ะ ตักขึ้นมาใส่พี่น้อง โอ้ อื้อหือ ผู้ใดที่มักกินขมเนี่ย เข้าท่าเลยพี่น้องตัวนี้ คันเอาไปจี่ก็สิหอมๆ อีกแบบหนึ่งเลยพี่น้อง อื้อหือ เออ โอ้ หันลมช่วยๆ หายเลยลม <laughs> ลมหายเลย อืม อืม แจ่วมื้อนี้ อืม สะใจคักเด้อมื้อนี้ จิ้มออกมาได้เบิด แต่กินได้บ่เบิด เพราะว่ามันแหยะ <laughs> อืม ยามนี้บ่ขมแฮงปานใดเด้อพี่น้อง ปกติมันสิขม หอยเดื่อขมเด้ อืม จวดดีครับ หืม แต่กี้ไปหานำโกนไม้พี่น้อง หานำโกนไม้ หานำโพน โพนปลวกฮ้าง หลายเฮ้ย เว้า เว้าใหม่คือใหม่ ตั้งแต่เรียน เรียนประถม ปีสามสิบกว่าๆนี่ล่ะ <laughs> อื้อหือ น้ำจิ้มมื้อนี้จวนแฮง บ่กล้าซดเด้ โอ้ย เอา ขมอำลำแซ่บๆนะครับ โต้ลมจักหน่อย ลมก็บ่แม่นว่าลม ลมหนาว ลมอ้าว ลมอ้าว ลมร้อนพี่น้อง ยามหนาวอยู่หักอ้าว เอา บรรยากาศก็เป็นจั่งใดแหละ มื้อคืนนี่ก็ฝนริน รินลงจักหน่อยนะครับ ฝนตกจักหน่อย แต่ก็บ่แรง ส่ำหนึ่ง พออั่นแผ่นดินไหว ตื่นมายามมื้อเช้าก็สิลมๆ แล้วก็สิหนาวๆ สวยมาก็สิแดดจักหน่อยครึ้มนำ แล้วก็มีลมร้อน บ้านพี่น้องเป็นอยู่บ่พี่น้อง <laughs> เออ บ้านบ่าวท้าวนี่เป็นจั่งซี้ สามสี่ฤดูนะครับ ในมื้อหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวคือกันล่ะครับ ตื่นมายามมื้อเช้าคือจั่งสิเป็นไข้ สวยมาผัดส่วงค่ำมาก็เป็นอีกนะครับ มื้อหนึ่งมันก็มีหลายอาการ คือจั่งอั่นลมฟ้าอากาศ มื้อหนึ่งมันก็มีหลายฤดูนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ฝากพี่ต้อนน้องนะครับ เรื่องของสุขภาพ อ่า รักษาสุขภาพนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะพี่น้อง เรื่องของสุขภาพ เพราะว่าคนเฮานี่แม่นสิมีเงินมีคำหลายปานใดก็ตาม ถ้าสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรง หรือว่าสุขภาพร่างกายบ่อำนวย มันก็ส่ำเก่าครับ บ่มีความสุขคือเก่า สู้หยังบ่มีเงิน แต่ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง กินดีอยู่ดี ก็บ่แม่นว่ากินดีอยู่ดีดอกพี่น้อง เฮ็ดหยังมันก็บ่เจ็บบ่ปวด นี่คือความสุข ความสุขทางด้านร่างกายนะครับ คือบางคนนี่ร่างกายบ่อำนวย แต่ว่าจิตใจนะครับ มันก็หลายอย่างเนาะ แต่มันก็น้อยนักน้อยหนานะครับ ที่จะมีทั้งร่างกายดี อ่า ใจดี อ่า จิตใจดี หมายความว่าคิดดีทำดีนะครับ แล้วก็แบบว่ามีเงินมีคำหรือว่าร่ำรวย มันสิมีน้อยนะครับ ประเภทนี้ มันสิมีแบบว่า มีอันใดก็สิบ่มีอันหนึ่ง หรือว่ามีอันหนึ่งหรืออันสองก็สิบ่มีอันสามจั่งซี้นะ ประเภท มันบ่สมบูรณ์นะครับ นี่ล่ะธรรมชาติเพิ่นสร้างมาให้มัน มันบ่เกิ่งนะครับ มันบ่เกิ่ง มันบ่สมดุลนะครับ แล้วก็มีน้อยที่มันสิสมดุล <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ กินหอยเดื่อ หอยเลื่อยนะครับ จิ้มน้ำจิ้ม โดนแล้วล่ะ บ่ได้กิน มาฮอดยามนี้ก็ไปเห็นพอดี มีแต่หน่วยงามๆนะครับ มื้อนี้จัดมาซาวหน่วยนะครับ แบบต้มบ่แม่นแบบจี่นะครับ ก็แซ่บๆนะครับ เอามาฝากพี่ต่อน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ ฝากคือเก่าครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ